สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สถานการณ์เซ็ตนะฮะ ดูท่าทางดูเหมือนว่าจะกลับตัวได้นะครับ เราก็เปิดแกลบนะครับ เปิดแกลบขึ้นมา กระโดดกลับขึ้นมาทันทีนะฮะ เมื่อสถานการณ์วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสกลับตัวนะครับ เนื่องจากมีการ ช่วยพยุงเซ็ตแล้วก็ การ มาตรการต่างๆของทั้ง สหรัฐนะครับ เพราะว่าวันพฤหัสบดีก็ปิดบวก แต่ว่าวันศุกร์นี้ ถ้าทางสถานการณ์จะปิดติดลบนะครับ นะฮะสำหรับ สหรัฐ นะฮะ ตลาดโลกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สหรัฐนำร่องมาก่อนแล้วนะฮะติดลบไป เอ เอส พี ก็ติดลบตาม ลบทุกตัวนะ ยกเว้นฝั่งเอเชียเพราะว่าเนื่องจาก เนื่องจากว่า ทำงาน ทำงานช้ากว่าฝั่งยุโรปนะ ฝั่งค่อนเอเชียนี่นะ ก็จะเห็นว่า วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ติดลบกันนะครับ ฝั่งเอเชียก็ยังบวกกันนะครับ ยกเว้นนิเคอีนะครับ ซึ่งฝั่งที่บวกของเรานั้น เราก็บวกไป แปดสิบสามจุดศูนย์ห้า นะครับ โดยมีหุ้นห้าอันดับแรกนะครับ Max Most Active Volume นะครับ ก็มี ซี พี โอ บี เอ็ม พี พวกนี้นะฮะ หุ้นห้านิยมนะครับ หุ้นพิมพ์นิยม กราฟ Advance เอ โอ ที นะ ส่วนนี้ก็เป็นตลาด เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อของวันพฤหัสนะ ที่ผ่านมานะครับ เป็นราคาที่ ยังค้างอยู่นะยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ส่วนที่อัปเดตก็จะเป็นของพวกนี้จะเป็นของวันศุกร์ก็ทุก หุ้นทุกอ่า sector ก็จะบวกนะครับ ที่บวกเยอะสุดก็จะเป็นอ่า sector service นะ โอเคครับ service ก็ ทุกคนเปิดมี gap นะ เปิดกระโดด ก็อาจจะส่งผลให้ มีได้ทั้งบวกนะครับแล้วก็ จากข่าวก็อาจจะทำให้ตลาด บวกไม่มากนะครับ หรือว่ากลับมาติดลบนะครับ ในเช้าวันจันทร์คือในวันพรุ่งนี้นี่นะฮะ เนื่องจาก SET SET เปิดกระบวกเปิดกระโดดขึ้นมานะ ก็มีโอกาสที่ทำให้ ในวันจันทร์นี้ก็มีโอกาสที่จะบวกหรือว่าอยู่ราว พัน พันกว่าๆนะครับ เพราะยังไงถ้าตอนนี้ก็คงไม่มีทางที่จะลงมาถึงเก้าร้อยแน่นอนนะ เพราะว่ามี circuit breaker ช่วยไว้พยุงไว้นะ ก็มาดูข่าวสำคัญสำคัญในช่วงนี้เนี่ยก็มีอะไรบ้างนะครับสำหรับ การที่จะทำให้เซ็ตสามารถอยู่ เหนือพัน หนึ่งพันเหนือเก้าร้อยจุดได้นะฮะ ดวงก่อนเลยกันนะ ดวงก็ประมาณนี้นะฮะ มีเกณฑ์เก็บเงินไม่อยู่นะครับวันอาทิตย์ คนโสดดวงดีสมหวังในความรักวันจันทร์นะ คนโสดจะได้ขยับความสัมพันธ์จากคนรู้ใจรู้จักเป็นคนรู้ใจนะครับวันอังคาร วันพุธการเงินเริ่มมั่งคั่งมากขึ้นนะครับ พฤหัสบดีคนโสดจะพบรักแบบจริงจังนะครับ วันศุกร์คนโสดต้องโสด ต่อไปอีกวันนะครับ วันเสาร์การงานมีปัญหาเข้ามาท้าทายความสามารถนะครับ ก็ สีที่ถูกโฉลกนะครับก็สีชมพูสีเขียวสีดำสีม่วงนะครับสีกาลกินีคือสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ เคล็ดลับนะครับคนปีวอกนะครับควรทำบุญถวายของหวานเพื่อเสริมดวงนะครับ นี่เป็นวันที่ยี่สิบสอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็ขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ทวิตเตอร์ไทยรัฐนะ ยังไง ทุกวันเราต้องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า อยู่แล้วนะ ประชุมทุกวันนะครับ แบงก์กรุงศรีนำร่องนะครับปิด สี่สิบเอ็ด สาขาในห้างทั่วชั่วคราวนะครับ อิตาลีวันเดียวตายถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม รายนะอันตรายมากนะครับเชื้อไวรัส จริงๆในยุคที่ ห้าจี นี่หน้ากากอนามัยเราต้องเป็นแบบ ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะควรจะคลุมทั้งหน้านะ เหมือนหมวกกันน็อกอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่ถุงมือกันนะครับ ถุงมือยางมีต้องมีถุงมือยางทุกคนแล้วก็ มีหน้ากาก มี คล้ายหมวกกันน็อกใส่นะครับ ต้องเป็นแบบนั้นนะถ้า เจอกับเชื้อไวรัส ที่โหดร้ายแบบนี้นะ โรงพยาบาลรามาสุดล้ำใช้หุ่นยนต์ฆ่าเชื้อโรคเยี่ยมนะ ชวนบริจาคช่วยผู้ป่วยโควิด ช่วงนี้ก็ข่าว ไข้หวัด ใครจะกักตุนไข่ ไข่กักตุนได้กี่วัน กักตุนไข่ส่งสิงคโปร์ประชาธิปัตย์ โพสต์แชร์ โอ้โห ลืมๆไปเถอะครับเป็นข่าวของประชาธิปัตย์ บางจากขานรับนโยบายสั่งร้านกาแฟ อินทนินซื้อกลับบ้านเท่านั้น ผู้ว่ากทมประกาศปิดเพิ่มสถานที่ ยี่สิบหก ประเภทนะครับ รวมทั้งห้างสรรพสินค้า ร้านเสริมสวยนะครับ ส่งผลกระทบ แห่เข้าซื้อของกักตุนกันนะครับ เข้าเข้าของกันนะกทม ปิดประเทศไปเมื่อวานนี้นะให้ปิดจังหวัดไปนะเมื่อวานนี้ เซ็นทรัลพลาซ่า ปิดนะ ยกเว้นชั้น G ท็อปซูเปอร์สโตร์นะเปิดให้บริการเพราะว่าต้อง มีคนเข้ามาซื้อของนะครับ ขอบคุณข่าวจาก Twitter ที เอ็น เอ็น Thailand อิตาลี วันเดียวตาย เจ็ดร้อย กว่านะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ศพ ข่าวหน้าหนึ่งของไทยรัฐ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับโควิด แล้วก็สองโจรคัวอาก้าปล้นร้านเซเว่นแล้วก็ เอ่อ เมียสุดทนนะก็ อัดผัวซะเรียบร้อยนะครับ ตายเยอะที่สุดแล้วนะ เป็นสถิติโลกไปแล้วนะครับสำหรับ อิตาลีนะฮะ คือเขาระบาดหนัก ประเด็นคือไม่มี ถ้าเป็นอย่างนี้คงไม่มีเตียงนอน รองรับ ผู้ป่วยเนี่ย แล้วก็มาตรการต่างๆก็ เอาไม่อยู่นะครับ พายุก็มานะครับ สี่กลุ่มธุรกิจเสี่ยงโควิด สิบเก้า ยืดเยื้อนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกัน ขอบคุณหนังสือพิมพ์ ข่าวหุ้นธุรกิจด้วยนะครับ จากการวิเคราะห์ดูจากการของหลายๆโบรกเกอร์นะครับ มี K K Research มี ที เอ็ม บี Analytics แล้วก็ Tisco Economic Strategy Unit นะ เขาก็ โดยสรุปรวบรวมเขาก็จะบอกว่า อะไรที่มีผลต่อโควิด สิบเก้า นี่นะฮะ ก็แบ่งออกไปสี่ ถือยาวๆเขาบอกว่าลากออกไปอีก สามสี่ เดือน ถือความเสี่ยงประมาณ การกำไรบริษัทจดทะเบียนโดยแบ่งออกเป็นมีผลกระทบหลักๆนะ โดยแบ่งกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหลักๆออกเป็นสี่กลุ่มคือ กลุ่มพลังงาน ที่มี market ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งประเมินฐานราคาน้ำมันดิบเฉลี่ย สี่สิบ บาทต่อบาร์เรล ทั้งนี้ราคาน้ำมันต่ำที่สุด ต่ำกว่าสมมุติฐานทุกๆ ห้า เหรียญ จะกระทบต่อหนึ่งกำไรจาก หนึ่งล้าน บาทนะครับ ล่าสุดน้ำมันเฉลี่ยดูไบจากดัชนี อยู่ที่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล น้ำมันดิบ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะ ถือเป็น downside นะครับ อันนี้พลังงานทั้งหมดนี่ ถ้าเราดูจากกลุ่มก็คิดว่าเป็นพลังงาน นั่นคือน้ำมันนะ แต่จริงๆคือ คือเขาเขาไม่แยกแยะให้มัน ให้ออกเป็นกลุ่มพลังงาน สะอาดหรือกลุ่มพลังงานน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนตรงนี้ มันต้องส่งกับส่งผลกระทบ แยกออกเป็นสองกลุ่มนะครับของ กลุ่มพลังงานนี่ แต่อย่างนี้ก็คือดูแบบรวมๆดูแบบ คร่าวๆทั่วไปซึ่ง มันอาจจะมีผิดบ้างหรือไม่ถูกบ้างนะครับ ถ้ากลุ่มโซลาร์เซลล์นี้ก็ กลุ่มพลังงานอาทิตย์บ้าง พวกนี้ก็ ยังสบายนะ ราคาก็ปกตินะ แต่ถ้าเป็นพลังงานเกี่ยวกับพลังงานน้ำมันพวกนี้ก็ น้ำมันก็ลงแน่นอนนะครับ ก็คาดว่าจะมีการประกาศลดน้ำมันอีกในวันสองวันนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ อี ยี่สิบ น่าจะ สิบหก บาท นะฮะ เดี๋ยวเราดูนิดหนึ่งดูตรงนี้นะครับ ดูพลังงาน เห็นไหมฮะ ราคาน้ำมันดิบ อันนี้ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม ดอลลาร์นะ อันนี้เป็นราคาดอลลาร์นะ ลงทุกตัวนะครับ เห็นไหมพลังงาน อันนี้ก็เป็นหุ้นที่เก็บไว้ดูเองนะครับ ขึ้นทุกตัว สกุลเงินค่าเงินเป็นไง สามสิบสอง สามสิบสอง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ทำตามสหรัฐลดดอกเบี้ยลงมานะครับ ข่าวดีๆ ไขข้อข้องใจทำไมทองตกหุ้นดิ่ง เป็นเศรษฐกิจที่มันซบเซานะครับ ทุกคนต้องถือเงินสดเท่านั้นนะ ดูข่าวเต็มๆกันดีกว่านะครับ ดูถึงหัวข้อข่าวพอนะ นี่พลังงาน สอวูบ เก้าหมื่น ล้าน ก็ยังแปลกใจ เมื่อวันศุกร์ปิดกลับมาได้ยังไงนะวันศุกร์นี่ แถมขึ้นมาตั้ง ยี่สิบเก้า ก็คงจะเป็นการช้อน นัดกันช้อนนะครับ แต่ถ้าดูจากแนวโน้มแล้วแล้วก็ มีโอกาสลงได้อีกนะครับ สัปดาห์ต่อไปก็จะอาจจะเป็นเขียวแบบนี้ อ๋อ เพราะว่าเขามี เอ่อ น่าจะ น่าจะกลับตัวได้นะฮะ แต่ประเด็นคือ เดือนสิงหาคมน่าจะ ทุกอย่างน่าจะกลับมาปกตินะครับ เดือนสิงหา เพราะฉะนั้นนี่เดือนมีนา อีก สามสี่ เดือนนะ เพราะฉะนั้นราคาก็จะผันผวนอย่างนี้ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลงนะครับ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลงนะครับ อีกกลุ่มก็คือกลุ่มแบงค์นะครับ ดู Market Cap อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แสนล้าน กนง.ปรับลดดอกเบี้ย นะครับ ก็กำไรวืดลงไปหมื่นล้านนะครับ กลุ่มที่สามก็เป็น ไอ ซี ที นะครับ ก็ยังคงทำกำไร แต่กำไรก็อาจจะลดลงนิดหนึ่งนะครับ และกลุ่ม ขนส่งทางอากาศ ก็ถ้ายืดเยื้อก็อาจจะ ขาดทุนต่อนะครับ ก็โดยสรุปก็ตราบใดที่โควิด สิบเก้า ยืดเยื้อก็จะกดดัน กิจกรรมทางเศรษฐกิจ ถือเป็นความเสี่ยงต่อการประกอบการกำไรของบริษัทจดทะเบียนนะครับ สรุปข่าวนี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับ สามแสนรายแล้วนะจำนวนผู้ติดเชื้อ ทั้งโลกนะ อดีตประธานาธิบดี ประธาน ไม่ใช่ประธานาธิบดี ประธานเรอัลมาดริดนะครับ ฆ่าชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าเรามา จิบกาแฟชมข่าวแล้วก็วิเคราะห์ตลาดกันเล่นๆไปนะครับ จิบกาแฟ ชมข่าว ก็ เป็นการล้างเมืองฆ่าเชื้อ สีทนได้ ที โอ เอ เป็นยังไง ดู ที โอ เอ ก่อน อืม มีคำสั่งขายตรงนี้ เรายังมีคำสั่งซื้อ ก็อันตรายนะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมวันศุกร์ เขาขึ้นได้ขนาดนี้ โอ้โห น่าสนใจนะ กว้างมาก มีปริมาณการซื้อขายเยอะแยะแล้วก็ ราคากว้างมากนะฮะ เหมาะทำกำไรระยะสั้นนะ นี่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 น่าสนใจนะ เขาดีดขึ้นไปสามสิบสาม ก่อนกลับมาปิด ที่สามสิบเอ็ดบาท ลงต่ำไปที่สามสิบบาทโอ้โหตัวนี้น่าสนใจนะ ถือทำกำไรได้นะ สามล้านกว่าบาท หุ้น พิมพ์นิยม ที เอ็ม บี โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พอสังเขปแค่นี้แล้วกันนะ ดูพอคร่าวๆนะครับ แล้วก็ดูข่าวแล้วก็ดูดวงดูอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณ Twitter นะครับ ทำให้เราติดตามข่าวนะครับ ขอบคุณ appMSN ด้วยนะครับ ที่ให้ข่าวมา ก็ขอสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
Wow! Yeah! Oh no!
กรุณากดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Wow! Yeah! Oh no!